การประชุมสุดยอดระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและที่ปรึกษาความมั่นคงของสหรัฐอเมริกานายแอนโทนีบลิงเคนและนายเจคซัลลิแวนที่ประชุมสุดยอดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนายหวังอี้และมุขมนตรีคนที่เป็นคนที่อยู่คณะกรมการเมืองกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ที่ดูแลเรื่องต่างประเทศหยางเจียฉือการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีนัยยะหลายอย่างที่ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแต่ผมจะไม่ลงไปในรายละเอียดเพราะว่าท่านผู้ชมคงจะรับทราบข่าวบ้างสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รับทราบข่าวผมจะพูดเป็นภาพรวมให้ดูนะครับการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่อเมริกาโดยนายโจไบเดนประชุมออนไลน์ร่วมกับกลุ่มจตุภาคีของควอดที่ประกอบด้วยอเมริกาออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นในวันที่สิบสองมีนาคมพฤหัสที่สิบเก้ามีนาคมก็เลยจัดประชุมกันที่เมืองแองเคอเรจรัฐ阿拉สกาทำไมต้องเป็นที่แองเคอเรจทำไมไม่ประชุมที่วอชิงตันดีซีนัยยะก็คือว่าโจไบเดนเนี่ยประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยเนื่องจากว่าทรัมป์เนี่ยด่าจีนไว้เยอะแล้วทรัมป์ก็ชี้หน้าโจไบเดนว่าถ้าโจไบเดนขึ้นมาเนี่ยโจไบเดนเนี่ยจะเป็นลูกสมุนจีนโจไบเดนเลยมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ให้ทรัมป์เห็นว่าเขาไม่ใช่แม้กระทั่งในการหาเสียงแข่งขันกับทรัมป์ตอนนั้นเนี่ยโจไบเดนถึงกับกล่าวหาสีจิ้นผิงว่าเป็นกุ้ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า thug T H U G ซึ่งผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครพูดแรงถึงขนาดนี้ซึ่งผมเชื่อว่าลึกๆแล้วสีจิ้นผิงคงจะโกรธโกรธจนควันออกหูแต่ความที่เป็นประธานาธิบดีจีนก็ต้องเก็บความรู้สึกอันนี้ไว้เพราะฉะนั้นโจไบเดนก็เลยเมื่อนัดประชุมในการขึ้นมาเป็นรับดำรงตำแหน่งเนี่ยโจไบเดนกับสีจิ้นผิงไม่เคยโทรคุยกันเลยแม้แต่นิดเดียวตรงกันข้ามกับที่โจไบเดนโทรคุยคนโน้นคนนี้โน่นนี่นั่นก็ปรากฏว่าโจไบเดนจงใจที่จะประชุมที่แองเคอเรจเพราะถ้าประชุมที่วอชิงตันดีซีมันจะต้องมีการต้อนรับอย่างสมเกียรติโจไบเดนไม่ต้องการให้ภาพนี้เกิดขึ้นและโจไบเดนเนี่ยถูกเชือกของทรัมป์คล้องคอไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าไม่เล่นแรงอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคนจะมาด่าเขาว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดนั้นจริงก็เลยไปนัดที่แองเคอเรจเป็นเมืองเงียบๆมีประชากรแค่ สามแสน คนที่รัฐ阿拉สกาเพราะแล้วนี่คือนัยยะของโจไบเดนส่วนจีนนั้นก็อ่านเกมออกแต่จีนก็ใช้ภาษาทางการทูตบอกว่าไอ้เมืองแองเคอเรจรัฐ阿拉สกาเนี่ยมันเท่ากับกึ่งกลางของสองประเทศตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละฝ่ายไปมันจะได้ง่ายกว่านั่นคือวิธีของจีนในการประชุมครั้งนี้เป็นมีอะไรที่ผิดปกติผิดสังเกตอย่างหนึ่งคือธรรมดาแล้วการประชุมแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปอย่างมากเขาก็ถ่ายรูปกันแล้วก็ออกมาแต่นี่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปให้ผู้สื่อข่าวไปแล้วก็มีการปะทะคารมกันเรียกว่าพอประดาบก็เลือดเดือดท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจคำศัพท์นี้พอประดาบแล้วเลือดเดือดแปลว่าอะไรคือสมัยก่อนเนี่ยในการแข่งขันเพลงดาบกันนะฮะในเมืองไทยสมัยสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เนี่ยทั้งคู่จะถือดาบคู่ก่อน จะฟันกันก็เหมือนนักมวยต้องเอานวมเนี่ยชนกันก่อนแล้วก็ถอยมาแต่ว่าความที่อารมณ์ร้อนทั้งคู่ต้องเอาแค่ดาบเนี่ยปะกันเฉยๆแล้วถอยมาแล้วก็เริ่มรำดาบพอปะปั๊บก็ฟันทันทีเลยไม่สนใจแล้วคราวนี้เขาถึงเรียกว่าศัพท์อันนี้เรียกว่าพอประดาบก็เลือดเดือดที่เลือดเดือดก็เพราะว่าแอนโทนีบลิงเกนนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาและนายเจคซัลลิแวนต้องการจะ show off ว่าเฮ้ยกูกร้าวกับจีนนะก็เลยออกมาด่าจีนที่หายบุ่มไปเลยจุดประเด็นด่านั้นก็ด่าเหมือนเดิมก็คือว่าจีนละเมิดสิทธิมนุษยชนของซินเกียงของทิเบตของไต้หวันและของฮ่องกงว่าโน่นว่านี่จีนไม่ได้ยึดถือตักหลักสากลจีนผิดอันโน้นผิดอันนี้ผิดอันนี้ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วให้พูดกันคนละสองนาทีฝ่ายหนึ่งนี่มีสี่คนก็พูดได้แปดนาทีทีนี้ไอเฮียหยางเจียฉือซึ่งเป็นลูกพี่ของหวังอี้ก็ลุกขึ้นมาคราวนี้อีไม่สนใจแล้วอีรำงิ้วเลยคราวนี้เป็นครั้งแรกนะฮะท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างปกติธรรมดาแล้วเนี่ยแต่ไหนแต่ไรแล้วนโยบายการต่างประเทศการแสดงออกทางการต่างประเทศนั้นกระทรวงการต่างประเทศและประเทศจีนได้รับอิทธิพลจากโจเอ็นไหลโจเอ็นไหลเป็นคนที่ดำเนินนโยบายต่างประเทศในยุคเหมาเจ๋อตุงโจเอ็นไหลเป็นคนสุขุมนิ่งลุ่มลึกพูดจาสุภาพไม่กล่าวหาใครไม่ว่าใครแต่พอมายุคนี้ยุคนี้เปลี่ยนตอนไหนท่านผู้ชมเปลี่ยนตอนช่วงโควิดเพราะโควิดเป็นช่วงแรกเหมือนกันที่อเมริกาโดยประธานาธิบดีอเมริกาเช่นนายโดนัลด์ทรัมป์มาด่าจีนด่าเสียเสียหายหายอย่างเช่นบอก Chinese virus แล้วก็เรียก China แบบ China คือ C H Y China ก็คือว่าดูถูกเหยียดหยามแล้วก็เรียกกังฟูว่ากังฟลูฟลูก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่หยางเจียฉือก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณหยุดพูดคุณไม่มีคุณสมบัติพูดอย่างนี้เลยนะฮะคุณไม่มีคุณสมบัติ you don't have the qualification อันนี้คือคำคำแปลของล่ามนะฮะที่จะมาสั่งสอนผมคุณไปหันดูตัวคุณเองคุณยุติในการยัดเยียดประชาธิปไตยประชาธิปไตยของคุณก็คือประชาธิปไตยของอเมริกาจีนก็มีประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยของจีนทำไมคุณจะต้องมาบอกของคุณดีกว่าผมและทุกคนจะต้องทำแบบคุณไม่ใช่แล้วก็บอกเรื่องประชาธิปไตยหยางก็บอกว่าเราไม่เชื่อในการรุกรานประเทศอื่นด้วยการใช้กำลังการใช้กำลังไม่เป็นประโยชน์อะไรกับอเมริกาเช่นกันอเมริกาเข้าไปแทรกแซงทุกแห่งแล้วทำให้มีปัญหานายหยางพูดนะฮะอเมริกาต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองและหยุดยัดเยียดประชาธิปไตยตัวเองให้กับประเทศอื่นๆในโลกเพราะแม้แต่ผู้คนในอเมริกาเองแม้แต่คนอเมริกาเองก็ยังขาดความเชื่อมั่นต่อประชาธิปไตยของอเมริกาโดยที่พวกเขาต่างมีมุมมองเกี่ยวกับรัฐบาลของอเมริกาที่แตกต่างกันออกไปแล้วหยางก็พูดจาเจ็บมากบอกว่าคุณเป็นใครคุณถึงมาเป็นตัวแทนโลกได้คุณคืออเมริกาใครให้คุณเป็นตัวแทนโลกที่จะมากล่าวหาคนโน้นกล่าวหาคนนี้แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าจีนนั้นไม่มีคนเร่ร่อนทุกคนมีบ้านอยู่มีข้าวกินจีนขจัดความยากจนข้นแค้นออกไปหมดคนจนในจีนไม่มีเหลือแล้วแต่คนจนในอเมริกายังเหลืออยู่เยอะแยะไปหมดข้าวก็ไม่มีกินคนไม่สบายก็รักษาไม่ได้เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลแพงแต่คนจีนรักษาโรคได้ทุกอย่างแล้วคุณบอกว่า สิทธิมนุษยชน คุณไปดูหลังบ้านคุณเองก่อนดีกว่า คุณฆ่าคนผิวดำเหมือนเป็นสัตว์เดรัจฉาน คุณไม่ให้เกียรติไม่ให้สิทธิ และที่สำคัญบอกว่าความเห็นของอเมริกาไม่ใช่ความเห็นของชาวโลก ค่านิยมสากลที่คุณอ้าง universal value และความเห็นของชนชาวโลก international public opinion เมื่อคุณพูดถึงสองค่านี้ อเมริกาไม่ใช่เป็นตัวแทนโลก อเมริกาเป็นแค่ตัวแทนของของอเมริกาเท่านั้นเอง สรุปง่ายๆก็คือว่าจีนสวนอเมริกาหมัดต่อหมัดสวนแบบตรงไปตรงมา และสวนแบบเจ็บด่าอเมริกาด้วยท่านผู้ชมไม่เคยมีมาก่อนนะ ไม่เคยมีมาก่อนเลย และอันนี้จีนกำลังส่งสัญญาณให้โจไบเดนรู้ จีนพูดยังไงไหมนี่คือคำพูดของนายหยาง ดังนั้นผมขอพูดหน้าที่นี้เลยว่า ต่อหน้าคู่เจรจาฝั่งจีน ในเรื่องของความแข็งแกร่งอเมริกา ไม่มีคุณสมบัติในการมาพูดเช่นนี้กับจีน ถ้าย้อนหลังไป ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนสหรัฐก็ไม่มีคุณสมบัติในการมาพูดแบบนี้ เพราะนี่ไม่ใช่วิธีการถูกต้องในการเจรจากับชาวจีน ถ้าอเมริกาต้องการเจรจากับฝั่งจีนอย่างถูกต้อง ต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้องด้วยท่านผู้ชมครับนายหยางพูดต่อตราบใดที่ระบบจีนนั้นถูกต้องด้วยภูมิปัญญาชาวจีน มันจะไม่มีหนทางใดเลยที่สามารถมาฉุดหรือกดขี่จีนได้หยางตบท้ายนะฮะประวัติศาสตร์ของจีนแสดงให้เห็นว่าผู้ใดก็ตามที่ประสงค์จะทำเช่นนั้นรังจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนเอง สรุปท่านผู้ชม ในการประชุมที่เมืองแองเคอเรจมลรัฐ阿拉สกาครั้งนี้ จะถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ข้อหนึ่งว่าเป็นครั้งแรกที่จีนไม่ยอมเป็นลูกไล่หรือเบี้ยล่างของอเมริกาอีกต่อไปท่านผู้ชมครับ แต่ในบรรดาการประชุมนี้ท้องฟ้าที่อึมครึมกับมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ลอดส่งลงมานั่นก็คือล่ามของฝ่ายจีนที่ชื่อจังจิง กลายเป็นไวรัลในบรรดาคนที่เล่นออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเธอสวยมากอายุ สามสิบ กว่าปี แล้วเธอแปลสดสดถึงลูกถึงคน และเธอดำรงไว้ซึ่งความเป็นมืออาชีพ เธอดำรงไว้ยังไงท่านผู้ชม หลายประโยคที่หยางเจียฉือด่าอเมริกาอย่างรุนแรง เธอปฏิเสธที่จะแปลตรงๆออกไป เพราะอย่างน้อยที่สุดเธอรู้ว่าในขณะนั้นอารมณ์มันกำลังร้อน เธอก็เลยไม่แปล แต่กับการที่ไม่แปลเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะกลับเป็นข้อชมเชยที่ทุกคนที่ฟังเรื่องนี้แล้ว ชมเชยจางจิง จางจิงอายุ สามสิบ กว่าปี สวย เธอมีฉายาว่าเจ้าเว่ยของประเทศจีน เจ้าเว่ยคือดาราจีนที่ตาโตๆท่านผู้ชมดูเองก็แล้วกัน สรุปแล้วหมาสองตัวกัดกัน เกิดมีเทพธิดาคนหนึ่งมานั่งตรงกลางก็คือจางจิง